มือค่อยนี่
จักโต
ตัวเดียวกันนี่โอ้
เอาขึ้นมาได้ไหมกะย่ามัน
มันข้าวไหม้เดี๋ยวก็เบากับกงอะ
หาไม้เถอะอยู่เลิก
ข้าวไหม้
พี่เด้อ
นี่ตัวเดียวนี่
โอ้ตัวใหญ่จับจือนี่ครบเจ็บแต่ตัวเมปะ
ตัวแม่ เต็มอีนี่
หูบักใหญ่นะ โอ้ตัวใหญ่สุดยอดตัวเยอะเลยนี่ ปูแดง โอ้ กระเดือน เสือเบ็ดกบ กลางเว้นเฮาย้างไปอะนะ เห็นกบโตนละเซอร์ลองเบิ่งแล้วยินเขาเจ้าว่าเขาเซอร์ละทื่ออยู่ใด เห็นบ่เลิกกบโตนนะกบโตนละเซอร์ เลาะเซอร์ตามป่าแค่เมือง เห็นกบโตนละเซอร์กบโตนละเซอร์แล้ว ย้างหารถได้ ลองเบิ่งอันนาเธอนี้เป็นเธอทำอีทของคอยเลยที่ซื้อเบ็ดกบกลางเว้น บ่ฮู้ว่ามันสิถือบ่แนวกินแนวอยู่ก็บ่มีเลยตอนอันน่ะกินข้าวเทงนี่นะพี่น้องคือสิได้ไปหาหน่อไม้หาจกกับปูแดงมาแกงเชื่อหน่อไม้นี่ละ อันนี้เฮาอันน่ะซื้อเบ็ดปะไว้แล้วก็ไปหาหน่อไม้ไปหาหน่อไม้อันน่ะ แล้วหาจกกับปูแดงแล้วล่ะมายามเบิ่ง เอ้า พี่เลือนี่ มึงดู สิมึงดูทู เพิ่มมาเซอร์เบสอยู่นี่เขาบุญมาบ่ ถือปะโค ก็เบิ่งว่าคอยเอา โอ้โหจะฟ้าไปเด้อโอ้ยขี้โง่เด้จะฟ้าไปได้ เพื่อมาเซอร์เบสอยู่นี่นี่นะ เร็ว เสร็จ เฮ็ด โอ้โธ่ ใส่ใหญ่เลยใส่ใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย นี่กู โอ้สุดยอดเลยสุดยอดเลย โอ้ โชคดีแล้ว ปอด นี่พี่น้อง โอ้ยคือมาโชคดีที่เราบ้านนี้ โอ้ โธ่ ใส่ใหญ่เลยโอ้ย กำคัดเลยพี่น้องเอ้ย ปาด โอ้ เฮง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  รอเซอร์เบ็ดกบพัด <laughs> โอ้เพื่อโดมาเซอร์เบ็ดปะไว้อยู่นี่ เขาบุญมาเซอร์มือว่านนี่ น้องสายรอเซอร์เบ็ดมือว่านนี่พี่น้อง เขาลืมเบ็ดเขาบอกกู้เบ็ด เขาบอกกู้เบ็ดก็เลยอันนะ ว่าแล้วก็เบ็ดเขาเฮนะเบ็ดเขาเฮคือซีเมนเขาหาเบ็ดบ่ครบเขากู้เมื่อวานนี้มันบ่หมด บ่เห็นซาปะขอใหญ่ถืออยู่นี่นะว้าวคือมาหมานเทละวัดนี่ นี่ คอยก็ซื้อหลำอยู่บ่เนี่ยเลยนี่ <laughs> ล้อเสื้อเบ็ดกบ เบิ่ง เขาก็เสื้อเห็นเขาก็ นี่มันคือถือปะขอใหญ่มาอีก โอ้ โชคดีโชคดี โอ้โน
คงจะได้พี่เหรอก็
นี่
ได้ประคอทุก
เขาได้ปลาคอใหญ่
อ๋อจะไปซื้อแต่รถคือได้ไหวซะ
จะแล้วเบ็ดขบุญมาเสื้อเมื่อวานนี้วะ
ให้กระทึกเหรอ มากระทึกบ่
ถึงเมื่อคืนนี้ขบุญมากูเบ็ดบ่หมดมันละตายเพื่อเสียงทดทวนเสียมาเมื่อกี้นี้
ตายบ่
ว้า
บอกแม่นพ่อบ่ห้ามซื้อเมื่อคืนนี่บ่
ขบุญมาพอมึงหำมาบ่เมื่อคืน
มาเดี๋ยวเลย เราไปยิงกบเราก็ได้อยู่ป่าป่าเราก็ได้ เป็นพ่อบ่ห้ามซื้อ โอ้ตัว
เอาไว้นี่
โอ้ต้มมาเลย ต้ม จะกิน
หน่อไม้ไหลอยู่ไหอยู่หน้าพี่น้องเอ้ย โด่งเยอะอยู่เนาะ
อย่างนี้
หน่อไม้ ก็ไม่บง
ไม่ไหล
หน่อไม้ไหล
ไม่บุกมันไม่ไหล
หน่อไม้ก็พอจะแกงแล้วพี่น้อง
หาใน
ดินลายพุทธ ดินไห้ บ่มีน้ำล้าง ปาดทิ้มทองลายแล้ว นางพักผ่อนกินมะแตงก็
นี่คือข่าว โอ้ ขุดได้บ่ได้ เอ๊ะ เลิกปะดิ โอ้ เข้ามือเลย
บ่คุกสมจ้า
ท่อ โอ้โอ้ โอ้
ดึงออกมาโลด
มันนี่มือคือมัน
ดึงออกมาพอมันหนีบพันแล้ว
โอ้ยมันบ่ได้ใช่ไหมวะ
อ๋อเจ้าก็เพื่อเหรอนะเอามือน่ะไปทางหลังมาฮะ
มัน
คอยลูบไปทางหลังแล้วขึ้นมาโลด
ในหน่อยมันมือมันบ่ท่องโอ้โอ้
เอาธงมือแล้วล้อมาให้มันคาบธงมือแล้วคอยดึงขึ้นมานะมันนะ
มันบ่เข้าถุงมือเนาะ นี่มือค่อยนี่
จักโต
ตัวเดียวปะมันโอ้
เอาขึ้นมาได้ไหมก็ย่ามัน
มันข้าวไหม้เดี๋ยวก็เบากับกูอ่ะ
หาไม้แล้วอยู่เลิก
ข้าวไหม้
สิเลย
นี่ตัวเดียวนี่
โอ้ตัวใหญ่จับจือนี่ครบเจ็บแต่ตัวเมปะ
ตัวแม่ เป็นไอ้นี่
คู่พวกใหญ่นะ โอ้ตัวใหญ่สุดยอดตัวเยอะเลยนี่ ปูแดง สิเลอครบสิเลอเสื้อถงมือกันไว้ย่าด้วย เห็นเขามีเสื้อถงมือมันเจ็บ
โยปกคือมือมันก็หักตัวนี้มันครบคนเลย
เจ็บ
ไปเลย
จะเลิศอ้อพุ่นได้เห็นมีเสื้อถงมือครบนี่ขอพอด้ามเด้อ หมดแต่ตัวเดียวนี่บ่
มันอายุสองบ่
ฮะ เจอแล้ว
ปูมันอยู่แต่ตัวเดียวได้
ถึง เอาไว้ไหม ได้ตัวหนึ่ง
มันมีน้ำบ่ซัก เดี๋ยวก็
ลึกบ่ มีหาไม้บ่อยู่หลุมจกขี้ดินออกมาจกขี้ดินออกมาเรื่อยๆลูก
โอ้ยกระดักกระโดดเลย
พี่เลย
กระปูมันนี่มือไปเลยมัน
ตัวนี้เนาะ ตัวน้อย ตัวแม่ ตัวแม่
โอ้
เอามา
อยู่บ่เลิกเนาะ อยู่เป็นต้น นี่มันยังเลิกปะนะ มันเลิก โอ้ มันบ่มีกะปู กะปูมันหนีแล้ว <laughs> เขา
เห็นบ่
บ่เห็น สุดแล้วเว้ย จะมาไปอยู่ทางแล้ว เอ้ย ไม้มันตัน โอ้โห ขุดมันบ่ได้
หูใหญ่นะ
ไม้ใหญ่
หาไม้ตันหู ได้ละ
มันยังน้อย
ตัวนี้น้อยนะ โอ้ หมุนหมดแล้ว มันโลดซาบปะ โอ้ มันเฮาโลดซาบ
มันหมดเลย
หมุนหมดเลย มันเฮาโลดซาบ สมพ่อมันจึงตันหูมันเนาะ มันเฮาลอกซาบมัน ไป เมือ
เมือ
ล้างแหน ล้างแข้งล้างขา
เห็นแล้ว โอ้ กะปูเข้าหูเลย
สิเลย
มันแล่นเข้า
โอ้ อยู่ในนี่ เป็นแปนแคมทางนี่ เสื้อถุงมือก็ ถ้ามีเสื้อเนี่ยอันตราย เห็นกะปูแล้วเอาเขาได้นะ
ครบ มันเลิกบ่ เอ้ย หลุดมือข่อยแล้ว
เอาออกมา มันจะเจ็บพี่เลย
บ่ได้ โอ้ โอ้ โอ้ย
ค่อยๆ ดึงออกมา มันก็ดึงออกมานำเลย เออ มันหนีบมือข้าเลย
สุดยอดเลย
โอ้
ปูข่ายฮะ
ปูข่าย ปูหินนะ ส่วนหลายเขาเอิ้น
เออ ปู
ปูกะปู สองกะปู นี่หนีบมือฮาเลอนี่ ป๊อจะให้พอเลยพี่น้องนี่ ปูหินนี่มันสิใหญ่กว่ากะปูแดง รสชาติมันอยู่ดงอยู่ป่าในนี้มันแซ่บคูกะปู ไปมือวันนี้พี่น้อง
ปูข่าย
มือหายามเบ็ดกบพุ้นละ เอาหลังจากเข้าไปหาหน่อไม้แล้วก็ไปจกกระปูแล้ว จกกระปูแล้วหาหน่อไม้แล้ว พยายามเบ็ดกบก่อนพี่น้องเอ้ย จักถือเขาขี้โต๊ะบ่หรือว่าแนวเลยเบิ่งก่อน เขาเจ้าว่าเซอร์เบ็ดกบกลางเว้นกระทือเขาว่า แต่ว่าค่อยเลาะเซอร์เห็นกบโตนตัวเดียว บนอื่นบ่เห็น กบโตนเลย เห็นกบโตนตัวเดียวอยู่พูนแคบเทิงเทง อยู่นี่เป็นแนวเลอเป็นแนวเลอเป็นแนวเลอ เป็นแนวเลอ อุ้ยอุ้ยเขตหน้าบ่มันกบมัน <laughs> มันละทื่อละเอ้ยพี่เหลือพี่น้อง <laughs> โอ้ย เอาไปเบิ่งไปเบิ่ง โอ้ย ไปเบิ่งเบิ่งดู เบ็ดสาวลางเบ็ดสาวอัน นี่อยู่บ่ตัวถือตัวนะ โอ้ยสมวย ตัวนี้ดิ บ่ถือบ่เอ้ยพี่เหลือพี่น้องเอ้ย ถือเขาขี้โต๊ะแล้วบ่จักฉันนะ เขาเจ้าว่าซื้อเบ็ดกบกลางเว้นก็ถือ ตำข้าวเบอร์เสื้อแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย ข้าวเบอร์นี่ผสมเดียวเลยทั้งมะเพ็ดทั้งอนา ใบยานาง ผสมเดียวเลย ตำมุนๆแล้วไปเสื้ออนาหม้อ ปูแดงมาเสิร์ฟบาทนี่ แกงหน่อไม้เสิร์ฟกับปูแดงโอ้ สุดยอดหลายพี่น้อง เยอะมันโน่คักๆก็คือต่ำผสมกับข้าวเบอร์เลย ต่ำมุนๆ เสิร์ฟโน่เนี่ยนะโน่คักอันนี้นะเฮาเยอะแกะกินมันถึงแซ่บได้ แกะกินแต่มันก็แซ่บ
นี่
ปลาโค เยื่อเฮาที่เฮาได้นี่ว่าเฮาบ่กินได้พี่น้องเอ้ย จงมือไปกินอยู่เฮิรน มันบ่มีแนวอยู่แนวกินช่วงนี้นะ
อืม ตัวบักใหญ่ๆ
หาได้ซำนี้ก็โอเคละเฮากินหน่อไม้ไว้ก่อน
เออ
ปลาคอเยื่อนี่เอามือต้มแจ่วหรือว่าต้มส้มถ้าว่าได้2 โตนี่ต้มส้มมันหลายเด้อันนี้ยัดได้แต่ต้มแจ่วนั่นแหละ
ส้ม ตัวบักใหญ่
แต่เยื่อ
ๆอืม
เอาพี่น้องเอ้ย ได้เวลากินข้าวแล้วบัดนี้โอ้
มามามากินข้าวกัน
แกง หน่อไม้เสิร์ฟกับปูแดงเอาตัวนี้มันครบมือเจ้า
เออตัวใหญ่
<laughs> มากินข้าวน้ำเดียวพี่น้องเอ้ย
มาได้มาเด้อ พี่น้องปองไฟ ว้าว
ซิมมาก่อน แซ่บอยู่แกงหน่อไม้เสิร์ฟกับปูแดง มากินข้าวน้ำเดียวได้ พอดีบ่ายๆเลยพอดีครับ
<laughs> หนัวหนัว
แกงหน่อไม้เสื้อกระปูแดงเฮาว่าสีอนาล่องเสื้อเบ็ดกบ เสื้อเบ็ดกบมีทื่อจักโตเสื้อเบ็ดกบกลางเว้นย่านว่ามันอนาขึ้นมาง่อยแต่ฟังแล้วมันหากินซะดอก มันก็บ่เห็นกบโตนนั่นแหละเห็นกบโตนตัวเดียวพอบ่ทื่อซ้ำเฮาเลาะเสื้อเบ็ดซ่าวล่างบ่ทื่อจักโตเบ็ดกบนะ ไปเสื้อเบ็ดกบ พอดีนะน้องซ้ายเสื้อเบ็ด ป่าป้าไว้ได้ปลาคอเยอะตัวหนึ่ง <laughs> โอ้ยโชคดีพี่น้องเอ้ย หาบ่ได้กินเนาะปลาคอเยอะนะจงไว้ เพราะว่าถ้าเฮาบ่จงไว้นี่มันบ่มีแนวกินได้มื้อแลงได้ แซ่บหลาย แซ่บย้อนอันน่ะ เฮากินข้าวอันนั้น มันสายพ้นนี่บ่ มันจะค่ำแล้ว2 โมงอะ กระปูแดง ตีนมันก็กินได้ตีน เมื่อเราของเจ้าเห็นไหม
หมดแล้ว มันจะก้นมัน
แซ่บๆเออ อ๋อ รสชาติกับปูแดงมันบ่ได้คือรสชาติกับปูหน้าได้ กระปูแดงนี่มันเป็นรสชาติอันน่ะหอมหะไหมพี่น้องเอ้ย หอมๆแล้วก็เนื้อมันสีโนโน่หวานๆเอาหวาน กระปูหน้านะมันคิวคิวกระปูหน้านะ มันอันนี้กระปูดงกระปูป้าอยู่บ้านค่อยเขาบอกกินกระปูหน้านะ ขนาดอันน่ะ ไปขุดเอาย่ำแรงเขาก็ยังว่าบ่แซ่บแล้ว
อืม
กระปูเข้าหู้นะตอนมันอันแซ่บๆนะมันๆนะ กินแต่กระปูแดงมันแซ่บแซ่บอะไรกระปูแดงอาหารป่า
ไข่เบิ้ง ต้มหน่อยไข่
ใกล้กับแซวๆอยู่หลังกล้องพวก
มันเยอะนะมัน ไข่เหรอ
มีไข่บ่บ่มี
มัน
ฮะ
มัน
บ่มีมีแต่มัน
มัน
ตอนยังน้อยเขาบ่เฮิ่น เอาอ่องกระปูนี่ซดน้ำได้แต่ว่าค่อย ลักซดพี่น้องเอ้ย ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่าถ้าว่าเอาอ่องกระปูนี่ซดน้ำนอนข้อกล นะคือเสียงข้อกลนี่แหละเฮาซดเอาอ่องกระปูซดน้ำมันเสียงกันนะมันกองเด้เนาะทางเนินนะเสียงคอก คือนอนคอกล แซ่บแซ่บอะไรได้อ่องกระปูซดน้ำมันโน่อยู่ ปูแดงนี่มีหลายเมนูพี่น้องเอ้ยที่จะเฮ็ดได้นะ บอกว่าจะอนาว ป่นสวาย ป่นสวายก็แซ่บ เฮาเอาหวายมาแล้วก็เผาไฟ คักๆคือมันมีอันน่ะกลิ่นหอมเผาไฟเนาะเฮาบ่ต้องต้มเอาได้หวายเผาไฟเอามันกลิ่นหอม เอามาแล้วก็ แกะใบหวาย กับปูแดงนี่ต้องปิ้งเอาหรือว่าจี้ก็ได้ มันหอมแต่เฮาปิ้งเฮาจี้นะ แล้วเฮามาป่นป๊อตัว ป่นกับปูแดงเซอร์หวายสุดยอดเลย
ผู้ขาย
มื้อหน้ามื้อในสิอันน่ะ คลิปหน้าคลิปในสิเฮ็ดให้เบิ่งพี่น้องอะ ตัวแซ่บอหลีสนึงนี่แหละมันบ่ได้หลายพี่น้องเอาไปหาคุดก็ยากแบบนั้นแหละ นึ่งปูแดงแซ่บ พูดนะ ตัวนี้พอได้ซับ
บ่เห็น
เอา เขาเนี่ยมันยากตอนหา
ผู้ขาย
แซ่บบ่ปูค่ายปูหินนะ มันก็อยู่ดงคือกันพี่น้องปูหินนะปูค่ายนะ
มันอยู่ หอนหินเนาะอยู่พลันหิน
ถ้าว่าผู้เลิกเคยไปเที่ยว
มันก็อยู่ฮู้คือกัน
แถวอนาวังเวง แล้วสิกลายไปทะอนากาซีนะเมืองวังเวงแขวงเวียงจันทน์พูดละ ไปกาซีนะ อยู่ผาห้อมเขาเจ้ามักปิ้งกับปูหินปูค่ายบ้านคอยเอิญนะอยู่พุนเขาเอิญปูหิน <coughs> เริ่มอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ยอิ่มแล้วบัดนี้เอ้า ได้กินสมเจอ พี่น้องเอ้ย
บ่ฮดซ้ำ ยังไล่เติบ
เฮาก็ หายะสมควรเอ้า โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ โอ้
ขอขอบใจเด้อ
ขอขอบเจอหลายๆที่ชมแต่ต้นจนจบพี่น้องเอ้ย ขอขอบเจอขอขอบเจอ
ล่ะ ใจ
เจ็บเลยเติบมือ ปูแดงครบ
นี่ก็ได้ นี่
<laughs> ขอขอบเจอ